ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายไล่ค่ะ ค่ะคุณยายไล่นี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยเนาะค่ะ สองคนเพิ่นว่าเนาะค่ะก็ถือไม้ตะเขียบเนาะค่ะ สามอันเพิ่นว่าเนาะค่ะ ยกโซ่เพิ่นว่าเนาะค่ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็ฝันเห็นผู้เฒ่าเนาะค่ะ แม่ป้าเพิ่นเอิ้นแม่ป้าเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ขับรถแก่เครื่องเสียงค่ะ ไป กินเลี้ยงเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะความฝันของคุณยายไล่สิเป็นจังไดเพิ่นใช้แนวทางเฮาจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายไล่พร้อมๆกันเนาะค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ คุณยายไร่30 ค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าจ้าจ้าสวัสดีจ
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัส้ดีค่ะ
า
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายไร่30เนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายไร่30เพิ่นสิให้แนวทางแนวใดก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณยายไร่ค่ะ ฝันว่าจังไดค่ะ คุณยาย
โอ้ยแม่ก็ฝันอยู่แล้ว ฝันว่าเด็กน้อยน่ะถือไม้มาสามอันไม้กินเตี๋ยวนั่น
ค่ะ
เออเด็กน้อยสองคน
ค่ะ
มันถือมาสามอัน แปลว่าตรงไหน
ไม่ตะเขียบเลยเนาะ
เออไม่ตะเกียบเด็กน้อยสองคนผู้ชายเบิดเด้อ
ค่ะ
เออ
ถือผู้เดียวบ่หรือแบ่งกันถือ
ไม่แบ่งก็บ่ได้แบ่งมันจุกยกจังซี่แม่ก็แนมเออแนมมึงอยู่
เด็กน้อยสองคนมีผู้หนึ่งถือแม่นบ่
เออมีผู้หนึ่งถือมันยกจังซี่แม่ก็แนมเห็นหัวจังหน่อยม่วนถือใหม่คือกินเตี๋ยวแท้เฮาว่าเออบ้านนี้
ไม่ตะเกียบ ค่ะ
ต่อไปแล้วบ้านนี้ โอ้ย เด็กหน่อยม่วนผู้ชายมาจังไดไปจังไดมาจังไดน้อเฮาก็บ่ได้ถามมันได้
ค่ะ
มันก็บ่ถามมันยกมือเสียห่วยมันเอาไม้ตะเกียบเฮ็ดเตี๋ยวตัวกินแม่ใหญ่ว่านะ
ค่ะ
บ้านนี้มันก็เลยว่า แม่ก็ตีเลขให้326
326
เออ ต่อไปอีบ้านนี้ฝันว่าเพิ่นขี่รถแดงจึงหึงแดงบ่ได้ว่าบ่แดงมอเตอร์ไซค์ขี่รถสเตอร์น่ะนะแบบเขาจกดินน่ะนะ
ค่ะ
เบิ่นผู้หญิงได้ขี่ขับตัวนี้ผู้หญิง
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิง
ขับเอาเองเลย
ขับเอาเองไปพุ่นไปกินเลี้ยงหน้า ทางตะวันตกพุ่น
ค่ะ
อืม
บ้านนี้คือแม่ป้านี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ได้มาเฮือนเฮาได เพิ่นบ่แนมแล้วเราขี่รถเบื่อจือเบื่อจือมอเตอร์ไซค์
แก่ของ
มอเตอร์ไซค์เราแดงจะคืนเฮียงข้างบ่เราขับได้
แล้วเอาขึ้นนำ
ขึ้นไปนำ
แดงจึ้งครึ่งเลย
แดงจะคือบาดอุ้ยแม่ใหญ่ว่า แม่ใหญ่ก็เลยว่าอุ้ยบางทีผู้หญิงมีความสามารถขับรถบักคันบักใหญ่ ทางหลังเพิ่นมีแต่รถมีแต่เครื่องทำไฟ
อืม
เพิ่นสิไปกินเลี้ยงพุ่นทางตะเวนตกพุ่น
ค่ะ อืม
ก็ว่าหน้ายายสม
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ถามเฮาเฮาก็แนมเบอร์สิมันสูงได้รถคันนั้นสูง
ค่ะ
ยาวอาลาทางหลังมีแต่เครื่องทำไฟสิไปเล่นไปกินเลี้ยงกินเกลือกัน
กินเลี้ยงกัน
เครื่องปั่นไฟนี่คือเว้าง่ายๆคือเครื่องเสียงแม่นบ่
เออ เครื่องเสียงคันใหญ่ๆน่ะแบบนั้นตู้อัน
อ๋อโบราณเพิ่นก็ว่าเครื่อง
เออ
โอ
ทำไฟแต่ก่อน้ค่ะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ก็แม่ก็ตีเป็นอันสี่ตัว 792 กับ 52เลขทะเบียนรถเพิ่นคันว่าคันแดงจึงครึ่งนี่79กับ25เอ
เลขทะเบียนรถเพิ่นบ่คุณยาย ค่ะ7925
อบาทก็62 62อายุเพิ่น
อายุเพิ่น 62
อืม
อายุเล่าน่ะถามเล่าอายุเล่าน่ะ62ไม่ใหญ่เราอ่ะ
ปี
อืมค่ะ
ก็เอาตัวหามันออกอายุเราเนาะ
ค่ะบ่แน่เด้ค่ะคุณยาย
ค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนขับแม่นบ่
เออเราครับผู้เดียวเราบ่มีผัวครับเรามันจะใส่เฮี้ยงขางแล้วบ่ พ่วงอะไรนี่นะชุงเธอหรือเธอหรือม้วนเครื่องทางหลังรถมันยาวแบบเขาแก่รถที่ไปตัก จกดินนั่นละคือรถบักข้อล่านั่น
ค่ะ
นั่นละรถแบบนั้นละเราขี่น่ะ
อืม ค่ะ
บู
เป็นรถดำรถหยังแก่ไปแม่นบ่
เออรถลำใช่ไหมป้าครับ
ค่ะ
แต่ไม่เห็นคักเห็นแน่ไม่ป้าครับมอเตอร์ไซค์แล้วก็เฮี้ยงข้าง
อืม แต่ว่ารถเพิ่นนั่นสีแดงจึ่งหึง
สีแดงจึงครึ่งนี่ละรถทะเบียนรถเล่านี่
ค่ะ
นี่พันว่าทะเบียนรถเล่าสี่ละเอออายุแล้วก็62นี่
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ทะเบียนรถเพิ่นก็ 792
มันก็เขา 62 ทะเบียนรถเพิ่นนั่น77925
ค่ะ
อายุเพิ่นนั่น
ค่ะ
ค่ะ
62เออ มันเข้ากันแล้วเออ
เอาไปตัดเลนเนาะ
ก็ตัดเรียนตัวเล็ก
เอาไปเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม
เออ
ค่ะ
อาจสิ62 63เอาสมบ่ ห้ามขึ้นได้
กันไว้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ
กันแม่ใหญ่เคยพันขึ้น
63
คุณยายเพิ่นมัก
เด้อ
ค่ะ
63กันเพิ่นว่า
ค่ะ 63กันเนาะ
กัน
กันไหวเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
63ค่ะ
แต่ว่าเลขที่ฝันเห็นเด็กน้อยถือตะเกียบยกขึ้นกระแดกระแดนี่
น่ะ
326
3326
โอ้ค่ะค่ะเป็นความฝันของคุณยายไล่เนาะ
อู้เดี๋ยว
อืม
ยุกยังมาเป็นหายเถอะตกละ
ยุ่งหลายเนาะคุณยายเนาะค่ำมายุ่งออก
ว่าคำมาแต่ว่าเด็กมาบ่มีเด้บ่ได้กาง
ค่ะ
ค่ะ
มุงเด้ปวดแต่พัดลม
อืมค่ะ
ค่ะ
เอาเท่านี้ละเอาเท่านี้ละ
ค่ะ
ค่ะ
บ่ต้องเอาหลายขุมดอกเท่านี้มันก็หลายแล้วตีลิ้นเอาตีล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะตัดเลนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
มันก็ตัดลิ้นตัว
แต่ว่าความเป็นจริงเพิ่นขับรถเป็นบ่
ค่ะ
จักแล้วเห็นแต่เพิ่นขับรถแต่ใส่แม่ป่าน่ะบ่เห็นเพิ่นขับรถอันยาวๆเลย
อืม
รถอันแทรกเตอร์บ่หรือรถหยัง
แต่ว่าในความฝันนั่นเห็นว่าเพิ่นขับรถแก่เครื่องเสียงไป
เออไปแกไปผู้เดียวมันละ
อืม
พูดแม่ใหญ่แนมเห็นส่วนวางหน้าแม่ใหญ่นั่นวางท่อน่ะ
ค่ะ
แม่ใหญ่ก็แนมเราอยู่เลย
แต่ว่า ตัวเลขที่คุณยายเห็นคือทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์แม่นบ่
เห็น ทะเบียนรถเราแม่ใหญ่เห็นนั่น
อื
ค่ะ
ม
อายุเราก็62นั่นซื้อขึ้นแน่63
ค่ะ
โอ
ค่ะ
เพราะว่า
้ค่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็บ่ทันเฒ่าปานใดเนาะ
ค่ะ
แดงจึ่งครึ่งนี่เป็นมอเตอร์ไซค์เพิ่นหรือเป็นตัวเลข
เป็นมอเตอร์ไซค์เป็นมอเตอร์ไซค์
โอ้มอเตอร์ไซค์แดงจึ่งครึ่งแต่ว่า
บาทนี่รถอันนั้นก็หัวแดงนะบาทนี่ท้ายเขียว
โอ
รถ
รถ
้
หกล้อนั่น
แกนั่นเออ แดงแคบแบบเขา
ค่ะ
อันนี้ท่าสีเหือนนี่เขาท่าเขาแคบแดงข้างหน้านั่น
ค่ะ
รถหกล้อขนเครื่องเสียงก็หกเนาะ
รถเราขับน่ะ
ค่ะ
เออ
หกอย่าลืมหกเนาะรถหกล้อเนาะ
ค่ะ
รถหกล้อ
คุณยายเนาะ
หกล้อบ่แนวนั่น
ค่ะ หรือผู้หญิงขับ อาจเป็น64เป็นไปได้บ่
เออผู้หญิงก็สี่เนาะแม่ป้าสี่เออ
ค่ะ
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 หกเก้าก็ได้ตัวเว้ย
ก็แล้วแต่ FC เพิ่นมักเนาะแต่ว่า
ว้ายนี่มันก็
ค่ะ
คุณยายเพิ่นแปลให้ส่ำนี้เนาะ
มีเออ ก็ไปทำนี่ตัว
ค่ะค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายก็มีส่ำนี้เนาะ
มีไงก็ มีเออทำนี่ล่ะเบิดเลย
ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับตัวเลขและก็ความฝันเนาะคุณยายเนาะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณ
ค่ะมาสรุปตัวเลขของคุณยายไล่30ค่ะ ค่ะ คุณยายไล่นี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝัน เห็นเด็กน้อยถือไม้ตะเกียบเพิ่นว่าเนาะค่ะ เด็กน้อยกับเด็กน้อย สองคนค่ะ เพิ่นก็ หลังจากนั้นเพิ่นก็ฝันต่อค่ะ เพิ่นฝันเห็น ผู้หญิงเนาะค่ะ เป็นผู้เฒ่าขับรถแก่เครื่องเสียงไปกินเลี้ยงเพิ่นว่าเนาะค่ะ เอารถมอเตอร์ไซค์แดงจึงคืงขึ้น เทิงรถนำเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะตัวเลขแนวทางความฝันของเพิ่นก็326ค่ะ 7925นี่ก็คือทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะ กะอายุของเพิ่น62เนาะค่ะ อายุป้า ที่ขับรถกับ62 63พนักกันเนาะค่ะ วันที่ 16 ตุลาคม พศ 2567 ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันลำลำรวยๆแห้งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของคุณยายไล่ค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ